แม่นหยัง แม่นหยังบัดนี้ มึงเห็นหยังบัดนี้
อีช่อชีวิตนางเฒ่า โดนผัวตีคุมตาหนาวเตะหูดังกูเด้า
แล้วมึงสิเป็นหยังบัดนี้ มึงสิเฮ็ดแนวใด เว้ากันก่อน
เนี่ย
เว้ากันก่อนเลยสิเล่นเป็นแนวใด คือคุมตาเน่าคัก
คิดฮอดเขานอนบ่หลับ นอนบ่ได้หลับได้นอน คุมตาเน่า เออ เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า อันนั้นเด้ ไปนั่งกอดที่เขาอัน
เฮ้ย คันคุมตาเน่าซ้ำนี่มันบ่ได้มานอน บ่ได้นอนเดือนหนึ่งแล้วบ่เจ้า
เฮ้ย เดี๋ยวดิ เออ เป็นคอนเทนต์ที่คิดฮอดคาราแป
ค่ะ ตอน
ไปกอดต้นไม้ที่เขาปลูกไว้
ตอนนี้
อันถิ่มความทรงจำไว้นะคะ
เพื่อนที่แสนดีสงสารเพื่อนที่แสนเลวนะคะ เพื่อนที่แสนดีสงสารเพื่อนที่แสนเลวที่ไม่รู้จัก
บ่ขึ้นอีภาค
ที่ไม่
บ่ขึ้นแล้วไม่ยาก กูนี่กูแอคตอกแอคติ้งนี่กูเองขี้ข้านอยู่มื้อนี้นะ เห็นบอกกูถ่ายคลิปกูก็ช่วยช่วยช่วยใช่อยู่เพลงว่าเป็นอิหยังไปเธอ โอ้
เอา
คันบ่ถ่าย ถ่ายคลิปตัวเองมื้อนี้ก็เฮาบ่ได้ถ่ายตัวเองช่างถ่ายเขา
เฮ้ย
อะไรก็
เฮ้ย
เห็นหนังหนาฉันเลย
เพื่อนที่แสนดี มีน้ำใจจะมาช่วยเพื่อนที่แสนเลว แต่ละวันไม่ทำมาหาแดกอะไร เออ
ไม่ให้กูสาวแอคติ้งให้นะ
ซอยมันแน่เฮ้ย นางกะเฒ่าแล้ว
ขาวก็ใส่หน้าเขียวแล้วอุกดิ เปลืองแป้งเปลืองครีมกูอีก นี่ แต่งคนละคน
ก็เหมือนด้วยสิ วางแผนกันก่อน สิเอาแนวใด
ถ้าไปทำมาคันของเรา
<laughs> โลกของในคนหูดังในย่ามึง
เออ ตุกไปนั่งกอดต้นไม้
วางแผนก่อน วางแผนก่อน
มา
มึงเปล่า มึงบอก มึงเปล่าบอก
อันนี้คือเบื้องหลังค่ะ
กูได้เงินเป็นอันนี้บอก เป็นเหรอ
ย่างมาแต่ปุ่น
เออ ไอ้สวะ สวะนางเป็นผู้กำกับ
แม่ไปอีภาค
เออ
เมื่อแวะเอาส้นสูงมึงเมื่อ
นี่ เดือนหนึ่งแล้วค่ะ ลักเกิบคุณแม่เอาไปใส่นะเดือนหนึ่งแล้วค่ะเนาะนี่ แล้วก็ยังมีหน้านะคะ
คิดว่าคุณแม่สิใส่ส้นสูงได้บ่
เฮ้ย แล้วยังมีหน้ามาให้อันลูกสาวซอยชีวิตอีก
เปลี่ยนไว้อยู่
แม่เจ้าใส่ส้นสูงนังไปโลด ใส่ส้นสูงไปโลกหญ้าโลด ไปใส่อีกแล้วมานี่ แบกไม้แส่เมื่ออะไรบัดนี้ เมื่ออะไรค่ะ
เฮ้ย ปากมันคือดังจ้ะ
เอากระจัดมาที่เธอเป็นผู้กำกับ เออ เธอก็บอกนางติล่ะ สิให้นางเฮ็ดแนวใด
ปากไปโดนยังมาสัก
อมโค้ยได้ เบื่อดิ
อย่า มันก็สิติด ก็สิติดแรง มันดำโพด อีนี่ โพดโพอย่าคือพี่นี่มันนี่นะ มันบ่ได้ว่านอน บ่ได้นอนสามมื้อได้อันนี้นั่น อันนี้นะเขาก็เอาเข้าเตาอบเตาหยังละหลายเดือนหลายปีแล้วได้นี่นะ มีแต่สิเขาสิขุดอัน เฮ้ย คันว่าสภาพนี่นะ คนตายมีแฮงอัน 3 ปีแล้วเขาจังขุดขึ้นมาอันเผานั่น
นางหยังก็
แม่
ลันทมบ่
คุณแม่ลันทมเหรอ โอ้ย ไม่เอานะ ลันทมอย่างนี้ก็
นั่นนี่แหละ มึงจะมามัดอย่างดี เป็นไรกูก็บ่แม่นคนดี
อันนี้ไม่ใช่ลั่นทมนะคะ ลั่นกึบลงมาเลย โดย
โอ้ย กูยอมใจก็อีบ้า
มีการผียังมีการยอมใจ ผีห่าอิหยังสู ตอนนี้นางก็จะมาทำคอนเทนต์ อย่าฟ้าว บ่ได้เห็น สวัสดีพี่น้องก็บ่ได้เห็น อันนี้คือเบื้องเรื่อง มานอนบ้าน โอ้ เนี่ยผู้ใดนอนเฝ้าเตียง
บ่มี งัวก็ขายเลยพี่น้อง
ขาย
โดย
ใช่ล่ะ ยืมแน่เงินนั่น เงินขายงัวนะ
ยายเอาไปเลยพี่น้อง
ลูกสาวมาแล้วก็ขายงัว เพิ่นว่า
มันเฮ็ดให้กูบาด คนดีก็เลยสิบ่มีผู้ใดมามักกู เป็นคนดี เฮ็ดกูเป็นผีบ้า
เฮ้ย บ่แม่นมึงบ่ทันฮู้มึงอ่ะบ่ ว่ามึงเป็นผีบ้านะ มึงแฮ่งก็หนักกว่าสาวอันพรพุ้นนะ เออ
เฮ้ย คือ เฮ้ย บ่เห็นกันสองสามมื้อ มึงเปลี่ยนไปขนาดนี้บ่ เฮ้ย อย่ามานะ
ไปโศกหม่องใด
ไอ้น่ะใด
สะก่อน ซ้อมสะก่อน อีภาค
ไปนั่งค่ะ
โอ้ แล้วเห็นอะไรซ้อม มีการซ้อมเกิดขึ้น
มานั่งค่ะอยู่นี่เว้ย
นั่งเบิ่งดอกไม้บ่
เออ นั่งค่ะ บ่นงามงาม
เพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ เห็นเพื่อนกำลังจะตาย เพื่อนกำลังจะตกเหว นางก็มีน้ำใจนะคะ อำมาลาปากคอร้อร้าย แต่นางรักเพื่อนค่ะ
ปู่จะเป็นหมากแล้วก็ไม่
มึงต้องให้น้ำตาออกนำนะ <laughs> อย่า มึงได้ <laughs> มึงเหลียวมองมาเป็นตาย้านอะไร
มาชนะ
กูว่ามันสิโศกบ่คือนะ กูว่าโศกบ่คือแน่นอน กูจะมานั่งหัวมึงอยู่นี่ นี่บ่ได้นะ
อาจารย์จะมายี่นี่
บ่ ซ้อมเพลงก่อน เพลงหยัง
มีน้ำตาบ่
เอาต้องมีน้ำตาหยอดหยอด
เอาเพลงหยัง
เออ เออ
โอ้ยนะเพลงนี้ทำไมวะ
บ่แม่น ทีแรกให้มึงนั่งเสื่อมเงิมคือมึงหมดอะไรตายอยากนี่
แม่นบ่
เออ แบบพวกไอ้บ่มีอันจะกิน แบบคิดฮอดเขาแฮงอิหยังประมาณนั้นน่ะนะ กูย้านนึงเด้
มีน้ำตาเลย
เออ มีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว
โอ้ย กูเบื่อเด้อ
แสบตาดิ
เอาละ เอายัง
เอาหนึ่ง สอง สาม แอคติ้ง
ซ้อมได้นี่นะ นี่คือซ้อมนะพี่น้อง ยังไม่ได้เอาจริงนะคะ ถ้าเบิ่งนะคะ
มันหัวมันทันได้แก่นี่นะ
มันสิเป็นตกไปหยังมันก็
แม่นบ่
เออ ขอคนหาปลูกไว้
นี่คือเบื้องหลัง เบื้องหลังของนาง นางที่สอบและที่ถ่ายคลิปก็ดีเจี๊ยบ
อันนี้ของคนหาปลูกไว้เว้ย
อ่ะ หยอดน้ำตา หยอดน้ำตา
ล้างกูแสบตาเลย เอาน้ำล้างมือมาหยอดตากู
สู้ว่าจะสมใจสู้จ้า โอ๊ย เมื่อยเด้
แล้วก็ดึงดมบ่เฮ้ย
เออกระดม
สอบ อย่าบอกนะ บัดเอาจริงแล้วลืมหมดนะสู บัดเอาจริงแล้วลืมหมดนะ อย่านะ
สองคนนางเอ้ย จะเพลงหากินกูนะสู
ผัวนาง บอกกูว่ากูสิร้องเพลงใส่มึง มึงก็ซึมเศร้าไปซะก่อน
แม่นบ่
เออ มึงอย่าฟ้าวผัวนางเอ้ย จนกูฮ้องจบแล้วมึงจังผัวนางเอ้ย เข้าใจนะ และอีเฒ่าก็ย่างมา อีเฒ่าน่ะก็สิใส่ชุดนี้บ่ โอ้ย อีห่ามึง บัดนี้อยากให้หมู่แอคตอกแอคติ้งเพิ่นขี้โพโทษอยู่ อีเน่ามัน
ใช่เฮ้ย สินเด้
ย่างขี้เกียจเด้ มึงสิบ่กินอื่น
เฮ้ย กางเกงในสีชมพู กูอุกอ่างทางใจ ผู้ แอวก็บ่ได้มี อีผากหย่ำคอมึง <laughs> น้อง อันนี้คือมาเบิ่งเบื้องหลังซ้อมกันซื่อๆนะคะ คันเอาจริงสิส่ำใดคะ แต่เอาให้เต็มที่นะคะ อ่ะ โศกไป โศกไป ซึม เฮ็ดซึม สาว สาวแฮงๆ แบบคิดฮอดเขาแฮง เข้าค่ายบ้าแล้ว <laughs> อันจิกหัวตัวเองนำ จิกหัวตัวเองนำ
เจ็บผัก
อ้า มันจะใจจะมันนะ
เดี๋ยวมึงกินหน่อยเหรอ ผมว่าอย่างนี้เอ้ย
อันนี้แค่ซ้อมนะคะ แต่ว่าฉันใจจะขาดแล้วค่ะ
ก่อนมาที่ไหนเนี่ยก็เถียงกันตีกันอยู่ในนี่นั่น
บ่ได้มาเซิงกันในนี่บ่
เออ บ้า ชื่ออื่นบอกเชิง บอกชิ บ่ได้เชิงเลย อีบ้า โอ้ย เสียงบ่ค่อยมีว่าไปเป็กก่อนอีกอ่ะวะ
เนี่ย
เป็กก่อนเด้อ
โอ้ย สุกูใจสิขาดก่อนละ โอ้ กูเมื่อยเด้
มันลุก เอา มันออกหูดัง
โอ้ย สู้กูน่ะเจ็บหมดไส้หมดพุงเลยเดี๋ยวนี้นะ
บอกนะสิให้
ปกติกูก็หน้าเหี่ยวอยู่แล้ว มาหัวมึงยังกูยังก็เหี่ยวเข้าไปอีก โบท็อกซ์ก็เอาบ่อยู่ดอกคันเท่านี้นะ กูคือ 3 เดือนแล้ว กูว่าคันกูมีเงินกูสิไปฉีดโบท็อกซ์ บ่ได้ดอก คันกูมาเห็นมึงสภาพนี้นะ กูก็เมื่อยนะ
กูนั่งได้สู
เออ มึงก็นั่งเศร้า มึงก็ตีบ เออ
กูก็ปิ
มึงเคยเศร้าจักเทื่อบ่นี่นะ เกิดมานะ มึงก็เศร้า
เห็นอยู่แล้วซุมื้อนะ เห็นอยู่ดอกอันนี้นะ
กูบ่ได้ ตั้งแต่กูฮู้จักกับมึงมา 10 กว่าปีนี่ กูยังบ่ได้เคยเห็นมึงไห้จักเทื่อ มึงมีน้ำตาอยู่บ่
ลักไห้ได้อีนี่
มึงลักไห้และลักแล้วบ่ได้กูเห็นจักเทื่อ มีแต่กูไห้มึงเห็น เออ คันหมู่ไห้เพิ่นว่าไห้หมู่ปล่อยหมู่
ไห้อยู่ได้ ลางเทื่อก็ไห้ อันลางเทื่อเขาบ่ให้เชิง
<laughs>
อลีได้อยากเชิง อยากเชิง เหลือใจ
อีหยังบอกข่อยเมาป่านนี้ เจ้าเป็นสุภาพบุรุษอยู่บ่ บ่ มึงคือบ่ถามเขาเนี่ย เจ้าเป็นสุภาพบุรุษอยู่บ่ ข่อยอ้อยป่านนี้นะ กันยังข่อยยังบ่เสียโตอยู่ ข่อยผิดหม่องใด แล้ว และเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
เบื้องหลังจนสิจบแหละ
น้ำตากูจนแห้งดิ น้ำตาจนแห้งนี่
พอแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือถ่าย อันนี้คือถ่ายซ้อมซื่อๆนะคะ ถ้าเบิ่งเรื่องจริง ช่องนางเจี๊ยบนะคะ
ใส่สิ
เจ๊เจี๊ยบเทยเท่านะคะ พี่น้องค่ะ
มันบ่มีสิทธิ์ค่ะ
อันนี้คือ
พื้นน่ะกูเหี่ยวหยอดใส่ยังไม่ได้ซักนะ
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เจ๊เจี๊ยบใส่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย ซ้อม ซ้อม